ถ่ายหรือยัง <laughs> สวัสดีครับ วันนี้พามาชิมโคนิซี่ มาชิมมาชิมอันนี้ อันนี้มันจะยังไม่ยังไม่ได้ที่ แต่อันเนี้ยสีเข้ม สีเข้ม แล้วอันนี้มันมีสุกอยู่ด้วย เริ่มสุกบ้างแล้ว เดี๋ยวลองชิมดู
โอ้โห
อันนี้ลูกค้าจองแล้ว
อื้อหือหวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบนะ
สุดยอด
<laughs> ปีนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ไง มันก็เลยลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่รสชาติไม่ต้องพูดกัน รสชาติได้เลย
หวานหอม
ก็มีสายพันธุ์นี้แหละที่กินแล้วมีกลิ่นหอม เพราะว่า
อืม
เราเองเรากินมาหลายสายพันธุ์ที่แพงๆโลเป็นพันก็เคยกินมาแล้วแปดร้อยเก้าร้อยเจ็ดร้อย ก็ไม่มีกลิ่นหอม
สู้ อืมสู้โคยซี่ตัวนี้ไม่ได้อืม
สู้ตัวนี้ไม่ได้ เราก็เขาบอกว่าเราว่าโคนิซี่ แต่เราก็ลืมว่าแลบอะไรนะซื้อมา
อืม
จำแลบไม่ได้ กันรู้แต่ว่าโคนิซี่อย่างเดียว
อืม
อร่อย
อร่อยรสชาติดี
อืม
เดี๋ยวให้ชิมต้นอื่นก่อน
มาแล้วอีกลูกนะ หอมเหมือนน้ำอ้อยอ่ะ
อืมหอม
กินรสชาติหอมเหมือนน้ำอ้อย
ใช่หอมอ้อยนะ อือหือ สีสวย
เสียดาย ลูกค้าจองแล้ว เราก็เลยไม่แอบชิมนิดหน่อย เดี๋ยวไปดูนาวาเดอร์กัน
อืมเดี๋ยวไปดูนาวเดิน
สวนอยู่ที่ไหน รู้ป่าวสวนอยู่ที่ไหน อยู่จังหวัดนครปฐมครับ อยู่อำเภอนครชัยศรี ปักปักหมุดชื่อสวนมาได้เลย ถ้าจะเข้า Google มันจะง่าย สวนอินทผลัมสุชัยศรี ตามนี้เลยแล้ว Google พามาถึงสวนเลย ถ้าอยากมาเที่ยว มามาชิมที่ต้น มาซื้อต้นพันธุ์ มาทานกาแฟกาแฟอินทผลัมเป็นยังไงมาดู มีห้องแอร์รับรอง <laughs> นั่งร้อนๆมาเย็นแน่นอน
อืม
<laughs> เพราะพลังงานฟรี <laughs> ที่บ้านติดโซลาร์เซลล์ ไปเดี๋ยวไปดูข้างอื่นกัน